สวัสดีครับ ยามบ่ายทุกๆคนครับ วันนี้เรามีของกินอย่างนี้นะครับอืมลองดูครับลองดู
เพิ่นเพิ่นมาซอยกัน การพัฒนา อ่าจำนวนสาขาวิชาที่พัฒนาแบบระบบ
นี่ครับ
ใช่ จำนวนสาขาที่ สรุปไปแล้วอ่าอ่าตัวนั้นสรุป
อืม อร่อยมากครับ
เอาตามนั้นเลยลอกเอาผลผลิตจำนวนสาขาที่ตอนนี้
นี่องุ่นดองครับแบบอร่อย
เอาอ่าพัฒนาจากสาขา
อืม
ตามผล
ใครสนใจนะครับ แวะมาที่แผนกช่างยนต์วิทยาลัยเทคนิคนครอุบลนะครับ น้ำลายไหล
มีแต่ผลผลิต
น้ำลายไหลครับ
มีแต่ผลลัพธ์
<coughs> อร่อยมาก แบบนี้ขาดไม่ได้ครับ ต้องมีครับแก้เครียดนะครับ แก้เครียด ตอนนี้งานเราเยอะครับ แก้เครียด
จะเป็นงานจะเราเอียงก็เล่าดอกเมื่อกี้ก็ได้เราเขียนอยู่ไสหนูเวทหรือถูกที่ถูก
นี่ครับ อ่า อร่อยมากครับ อร่อยมาก อื
เขียนไม่อยู่ข้างหลังนี่แล้วก็บอกว่าบ่ได้สนบ่ได้สนใจว่าเป็นงานเจ้า
ม อืม อย่างนี้ครับ นี่มี ดองทั้งลูกเล็กลูกใหญ่นะครับ อย่างนี้เลยนี่
ว่ามันเป็นแต่อยากว่า
อืม
เอียนอยู่ตัว ก็เว้าแนวเว้าก็เราไป
<coughs> นี่ครับ
มันมีแนวเว้าเนาะ
นี่เม็ดใหญ่ๆแบบนี้ครับ
ไม่ใช่ ตากับคอยคือกันจักแม่นเว้าอีหยัง
<coughs> ลองไหมครับ มาลองด้วยกันนะครับ นี่แบบเปรี้ยวๆ
ไปละตาตก นี่เนี่ย
<coughs> เปรี้ยวมาก อร่อยมาก
เอามะนาว
อืม จิ้มเกลือด้วย
มันไม่ใช่โคตรใหญ่
อร่อย ออกเปรี้ยวๆนะครับ ออกเปรี้ยวๆ เปรี้ยวเล็กน้อย องุ่นดอง
เอาเขามาเขาทำยังไงแน่
<coughs> ถ้าใครจะมากินมาด้วยกันนะครับ ที่แผนกวิชาช่างยนต์ครับ เวลานี้เลยครับ อืม